สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Sirathee ห้าแปด กัน แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลองสู้กับเพื่อนของผมใน The Strongest Battleground กันนะ ซึ่งชื่อของเขาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ตรงคำอธิบายวิดีโอนะครับ ซึ่งคุณก็ลองเอาไปใส่ในช่อง YouTube ตรงช่องค้นหา YouTube ได้เลย ไปเริ่มกัน แล้วนะผมขอเรียกเขาคนจริง ตอนนี้เขากำลังกระทืบ ดัมมี่อย่าง ถูกใจเลย หนึ่งดีหนึ่ง โอเคไหม อันนี้คือ ไปเริ่มเลย ไป ก็ผม มุมกล้องรอบนี้มันอาจจะสูงกว่ารอบ อื่นที่ทำมานะครับ ก็คือ รอบนี้มัน setting กล้องอะไรใหม่หมดเลยอะนะ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผมแพ้เกินสามรอบผมจะปิดคลิปเลยนะ มา เดี๋ยวผม มา หนึ่ง สอง สาม go let's go ใครอยาก add เพื่อนผมก็พิมพ์ได้เลยนะว่า Sirathee สู้ไม่ถนัด ถ้าผมแพ้เกินสามรอบ ผมจะปิดคลิปนี้เลย ถ้าเกิดว่าผมแพ้เกินสามรอบผมจะปิดคลิปนี้เลยนะ โอเครอบที่หนึ่งนะที่ผมแพ้ ไปรอบที่สอง เดี๋ยวนะ พุ่งมา รอบที่สอง เดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยวบอกเพื่อนผมแป๊บนึงนะครับ รอบสอง จะแดกนี้ อากามาวุสมาฮา มาเดกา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 วุสมา ฮา อาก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 า What the fuck is that? แอนิเมชันมันคือ ท่าเดียวกันเลยด้วย จุ๊บจุ๊บ อากาบะวุซิมาฮะ อย่าไปกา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 วุซิ Let's go เว้ย ปุ๊บโอ้ย โดนเล่น เน้นเน้น แดกบน กระเด็น อ่ะรอบที่สามรอบสุดท้ายในการต่อสู้ครั้งนี้ ไซตามะสู้กับกระบองเหล็ก แล้วแป๊บนึง รอบสาม ได้ไงวะ อะไรวะ
เพลย์บอยคุณอยู่ไหนเนี่ย
กับ แอล ห้าหนึ่ง ไปพื้นที่ปฏิบัติการแรก
ไม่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 ปฏิเสธไม่ได้เพลย์บอย มีข่าวกรองว่าพบตัวเจ้าหน้าที่แล้ว
รอบสาม
เราไม่ได้จะไปช่วยเขา
อะไรนะ
เราไม่ได้จะไปช่วยเขาสมาชิกทีมเราถูกจับเราจะไปช่วย
เพลย์บอยมีการจัดเตรียมเครื่องบินไปแล้วรอก่อนจนกว่าพวกเขาจะ
ปับ
ปฏิเสธรีเปอร์ไม่มีเวลา
ไม่น่าพุ่งเข้ามาหนึ่งหนึ่งเลย
เจอที่สิบ ครับแล้วบอกสถานการณ์เราต้องการเครื่องบินราวๆอีกหกนาทีถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วเราจะแจ้งตำแหน่งเปลี่ยน
ถ้าเกิดว่าผมออกไม่ได้ผมจะแดกหลบนะ
คุณจะมุ่งหน้าไปทิศไหนเพลย์บอย
วัด กระเด็นมาข้างหลังเฉยเลย อันชานินทันโด
ไปใต้ร่มไม้
สักพักอันติเมต อากามาบุซิมาฮะ
สถานการณ์เป็นไง
แล้วเบกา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 บุซิมา
ภารกิจจะล่มอยู่แล้ว ต้นไม้ที่พาตัวไปเริ่มมาสิบสองชั่วโมงแล้วอาวุธถูกหมดแต่เราออกจากพื้นที่ไม่ได้และจะหาเขาไม่เจอ
แตกแน่ไหม แตกแน่ไหม แตกแน่เลยแตกแน่
ผมขอนั่งดูก่อนจนกว่าจะพาเขากลับบ้านได้
แล้ว What ทำไมบางครั้งกูกันบล็อกไม่ได้
แน่นอน
เอา
สบายค่ะ
เอาอะไรวะโคตรจะแลกแลกคนนี้
งั้นคุณมือสอง สานต่อให้จบ
แหลกรอแคนเซิลเหรอ ปุ๊บปุ๊บสู้ต่อ หายไปไหน หายไปในกลีบเมฆ แล้วก็ error อยู่ตรงนั้น นั่นคือหาย หายไปในกลีบเมฆจริงๆแล้ว ก็ ประมาณเนี้ย
ต่อ
นี่คือคลิปเป็นคลิปที่ทำเล่นๆนะ
เยอะเลย
แล้วก็ไม่คิดว่าอาจจะได้คนดูเยอะเลย What the fuck อ่าเดี๋ยวผมจะทำ อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับคนที่ใช้กระบองเหล็กเป็นหลักๆนั่นก็คือ ใช้ จูสแลมเนี่ย ดูก่อน ดูหรือเปล่า ท่าการคอมโบนะ ใช่ครับใช้จูสแลมเป็นท่าการคอมโบ จะตรงกับท่าเช่นแบบ อือ ก็คือต่อยสามครั้ง ยกขึ้น skill สามต่อแบบนี้ไง นี่ก็จะเป็นเทคนิคหลักๆที่แนะนำให้ใช้นะครับ มันเป็นเทคนิคในการต่อสู้ของกระบองเหล็กแบบนี้ แล้วก็ส่วน combo ของ ultimate เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับ เออ ทำไมก็มาทำแบบไม่มีอะไรทำเนาะเพื่อนเพื่อนผมก็ก็อยากให้ผมอัดคลิปแค่นั้นแหละ ก็คือ อยากให้มียอดวิวนะ ครับ อีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนผมเป็นคนที่เล่นกาโร่ได้ดีมากเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นกาโร่เพราะว่ามัน combo ยาก ถ้าเคาน์เตอร์มันก็ยังสามารถ กดพลาดได้นะครับ มันก็เป็นปัญหาสำหรับผมเนี่ย อีกอย่างผมไม่มี ultimate สีแดงแต่จะ add ก็ add ได้เลยครับ มาเดี๋ยวผมจะทำ ultimate ของแต่ละตัวให้ดูนะ แล้วก็จะสอนทำ wall combo ด้วย อ่ะโอเคขั้นแพงสุดหล่อเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เนี่ย ลบ ไปลบนี่โอเคนะ แล้วก็ไอ skill นี้เป็น skill สองนะครับ แล้วคือเพื่อนผมเขาก็ยังจะเคาน์เตอร์อีกเนี่ย เฮ้ย ยำกระหม่อม แล้วก็ skill นี้ต้องเล็งดีๆนะครับ นี่ บินไปเลย มันก็จะเป็นท่าที่แบบ นี่ skill ก็จะตกลงมาจากพื้น นี่ ใส่ไปท่านี้ มันก็จะบินเข้าไปแบบ ยำกำหม่อม เยี่ย เดี๋ยวแล้วก็จะสอนทำ wall combo ด้วย มา รอแป๊บนึง มาเดี๋ยวผมจะสอนทำ wall combo ด้วยกัน ลากดัมมี่มาให้หน่อยดิ ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์ ใช้ประโยชน์ให้เป็นเพื่อน ก็จะลากดัมมี่ด้วยการใช้ตัวไซตามะนะ ก็มันก็ละ นั่งเล่นขวานสกระเด็นเลย ไม่ได้จะหาเรื่องนะ ก็เล่นมาขวางไปกวางเอง นี่ ต่อยสามครั้ง ต่อยสี่ครั้งแล้วแดดอัดสิ่งของนะมันจะเป็นการทำ wall combo กระเด็นไปพร้อมกันเลย บอทำได้ไงวะ กูจะทำคลิป ออกจากชีวิตกูได้สักที ฉันจะทำคลิป นี่มึงทำ แบบนี้ก็ได้นะครับ มา ซัดอัดกำแพงเลย เดี๋ยวผมจะทำ wall combo ของตัวอื่นให้ดูนะ อ่ะอย่างกาโร่แบบนี้ เดี๋ยวขอ reset ตัวแป๊บนึงรอก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ดู wall combo แน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้จะมีแค่สองตัวแล้วกันนะ ที่เป็น wall combo เดี๋ยวตรงนี้เพื่อนเขาแบบ ไม่ก็มาผ่อนได้ จริงๆมันก็โหดร้ายแบบนี้ แป๊บนึงนะ อ๋อ ไปกินข้าวก่อนนะ อ๋อเพื่อนผมเมื่อกี้เขาไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมขอดันดัมมี่แป๊บนึง รอก่อนนะครับ